ที่นี่คือวัดสเนพ่อง อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคืนเราก็ได้พักผ่อนหลับนอนกันที่นี่แหละครับ ซึ่งอยู่ท้ายวัด จะมีลำธารและป่าเขาและมีหมู่บ้านของชาวบ้านอยู่ด้วยนะครับ อากาศก็เย็นสบายดี ตื่นเช้ามาเราก็ได้ทำกับข้าวกับปลากินกันนะครับ
ตอนนี้กำลังทำกับข้าวกินกัน
ไว้ตรงนั้นแหละเพราะผมทิ้งเอามาจาก ที่บ้านเยอะแยะห้าผืนหกผืน
เตรียมหมูทอด
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวมา
ไม่กินกับข้าวให้กิน
ซึ่งเราได้ทอดหมูแดดเดียวทำไปกินไปกันอร่อยดีครับ ฝากบอกแม่ยายด้วยนะครับ อร่อยมากครับอาจารย์ ลำธารแห่งนี้ วัดแห่งนี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีคนพื้นที่เล่าให้ฟังครับ
น้องแม่น้ำสายนี้ที่ไหลอยู่เนี่ยแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำโรคีครับ
โรคี
ครับ
อืม
มาจากยอดเขาไทผะ
อ่า แทนผะ
ครับ
เอ่อ
พื้นที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่เซซาโวครับ
อืม
แล้วก็ไปรวมกับบิครีกับซองกาเลีย แล้วก็กลายเป็นแม่กลองน้อย แล้วก็ที่เขาเรียกว่าแควเล็กแควใหญ่นะครับ อันนี้เป็นแควเล็กครับ
อืม อันนี้สายแควเล็ก
ครับ ถ้าย้อนไปสามร้อยปีก็เส้นนี้คือเส้นเดียวที่พม่าใช้เข้าไปตีคนไทยครับ
เหรอ
ครับ
เนี่ยนะเส้นนี้เลยใช่ไหม
เส้นนี้ครับ
เออ
พม่าก็ใช้เส้นทางสัญจรเส้น จี ดี สามหกนะครับทะลุมาตรงนี้แล้วก็ไปลงตรง
เออ อืม
ตรงสามประสบนะครับ
อืม
ตรงสามประสบมันก็จะมีลานเลี้ยงม้าลานอะไรแต่ว่าถัดจากนั้นไปก็ลงไปก็เป็นแม่น้ำแควก็เขาก็ใช้แม่น้ำแควล่องไปตีคน
สามศพอ๋อ ต่อไปอีก
ถ้าเรามองจากเส้นทั้งหมดที่ใช้สัญจรเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าเส้นเจดีย์สามหลวงเนี่ยคือเส้นที่เดินทัพได้ อยู่เส้นเส้นเส้นหลักๆเส้นเดียว
อื ม
ถ้าเป็นทัพคนทัพเสบียงเนี่ยจะใช้เส้นนี้เป็นหลัก แต่ถ้าทัพทัพช้างทัพม้าจะออกทางเซซาโบฝั่งนู้น
อืม
เวลาคนไปลงไปเมืองกาญใช่ไหมครับ ด้วยการล่องแพเนี่ย
อืม
ไปกลับเนี่ยใช้เวลาเดือนหนึ่ง
อืม
ไปด้วยแพกลับด้วยคาราวาน
เวลาสมมติว่าชาวบ้านเขาจะเอาของของที่เขามีของป่าของอะไรที่เขาสามารถทำได้เป็นสินค้าเป็นอะไรได้เขาก็จะใส่แพไป
ล่องแพไป ไปแลกส่วนมากที่เขาจะเอากลับมาจะเป็นพวกพวกเกลือครับ
ใส่ อืมเออเออเออ
เปลี่ยนจากของปลาเกมเปลี่ยนจากของอะไรต่างๆที่เขาติดมาด้วยอ่ะ
ที่มาด้วย
มันมาแลกเป็นเงินคือที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นอำเภออำเภอสังขละ
อ๋อ อำเภอสังขะ
ที่เนี่ยคืออำเภอสังขละเดิม
เออ
ครับเดิมทีเนี่ยนะครับ
จุดนี้คือจุดเริ่มต้นของอำเภอ
จุด ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สังขะตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งนี้
ในนั้นนี้ครับปัจจุบันนี้
เออไม่ใช่ตำแหน่งปัจจุบันนี้
ไม่ใช่ครับนี่ตำแหน่งนั้นเขาย้ายออกไปครับ
ครับ
เขาไหลลงมาแบบว่าจากนู้นเลยนะ ทางเกาะสะเดิงทางนู้นไหลลงมาเราเราใช้แม่น้ำสายเดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้งปีไหม
ทั้งปีค่ะ
น้องการตาซึ่งอาศัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ได้พาเราเที่ยวชมสวนกันนะครับ
ความรู้จากน้องเยอะ
นี่น้องกันดาเขาไปสอยจากต้นมาให้เลย
การตาการตา
กันตากันตาไปสอยจากต้นมาให้เลย
ได้หมดค่ะนุน
แต่กาแฟนี่เราปลูกใช่ไหมเนี่ยกาแฟ
กาแฟใช่ค่ะมีขึ้นเองตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็
อ๋อ
เมล็ดมันร่วงแล้วก็
มันก็ขึ้นเยอะอย่างเงี้ย
ขึ้นเองไม่ได้ดูแลไม่ได้มาเพาะเป็นต้นๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ มันจะกระจายพันธุ์ของมันเอง มันจะขยายพันธุ์ของมันเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาบางต้นน่ะเราเก็บไม่หมดเนาะเขาก็ร่วงแล้วพอถึงเวลาเขาก็
อืมเหมือนธรรมชาติทั่วไปเลยเนอะ
ขึ้นของเรา
มีอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
โรบัสต้าค่ะ
โรบัสต้า
กลิ่นกาแฟคือแบบ มันมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
เหมือนรากเขาอยู่ใกล้กับ ต้นอะไรมันก็จะหอมมันจะมีหอมในตัวของเขาอ่ะ
อ๋อมันก็จะออกมาในแนวนั้นใช่ไหม อ๋อเหมือนดินที่ทำปุ๋ยให้เขามีนั้นเขาก็จะมี
ใช่ใช่
อืมมันเป็นอย่างนี้ด้วยเนาะ
เขา <laughs> อันนี้เป็นละกำละกำปลา
<laughs> เฮ้ยมีด้วย
ใช่ค่ะ
มีลูกไหม
เหมือนทางภาคใต้เลยอ่ะ มีระกำมีเงาะมีอะไร
มีละกำมีเงาะมีอะไรรู้ไหมที่เหมือนภาคใต้ลูกเนียง
อ่ะมีอีก เหรอมีสตอไหม
สตอมี
มีมีเหมือนกันเหรอ
มี นั่นแหละเวลาน่ะหนูถึงบอกว่าเวลาไปออกงานเขาก็จะแบบ
อ้าว
เออ
เออ
มาจากใต้เหรอ
อันนี้คือลูก อันนี้คือลูกเนียงนะคะอ๋อลูกเนียงจากใต้อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เออ
จ้ะ
ภาคกลางค่ะ
เออ อ๋อนี่เขาอยู่ธรรมชาติจริงๆ มีเฟิร์นมีมอสอะไรเขาอยู่ของเขาเนี่ย
ตอนตอนหน้าร้อนเนี่ยตอนที่ร้อนจัดๆกันน่ะที่นี่ไม่ร้อนใช่ไหม
อ๋อ
ก็ร้อนค่ะร้อนแต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบว่าอยู่ไม่ได้
ร้อนไหม แต่ไม่ เออ
ใช่
อืม
จากตอนเด็กๆนี่คือแบบว่าเราเวลาหน้าหนาวคือเนี้ยคือช่วง
อ่า
หนาวมาก
ที่แบบ มีมันให้เผากิน
เออกินเหมือนบ้านนอก
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือ มันก็ไม่ค่อยมีละก็เหลือที่อย่างเดียวก็คือในในในความภาพทรงจำก็คือข้าวหลามตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อืม อืม
เราเผาเองช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
เป็นช่วงที่เราเก็บผลผลิตแล้ว
คือทุกเช้าอ่ะสมัยก่อนเราก็จะมาเอามันมาเผาไฟกิน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็มาผิงไฟมานั่งรวม
มานั่งมานั่งรวมกัน
เออ
กันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแล้วก็มีข้าวหลามด้วยมีมันด้วย
ใช่ค่ะใช่
แต่ตอนนี้มันก็หายไปหมดเลย
ถ้าอยากกินก็นู่นนะคะตลาดไปซื้อ
แต่ละ
เออถ้ามันก็ไปหาตลาด
เอาอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่ถ้าอยากกินข้าวหลามนี่ทำกินเอง
ยังมีอยู่ทำกินเอง
เออแล้วก็มานั่งรวมกันเหมือนเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยุคสมัยมันเปลี่ยน ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเยอะเลย
เยอะ
เงาะก็ต้องมีสายพันธุ์ดิสายพันธุ์อะไรเนี่ย
นี่ก็น่าจะ
อันนี้ก็ไม่มีสายพันธุ์เหมือนกัน
น่าจะตั้งตั้ง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ง้อโรงเรียนนะ
แต่เด็ก
เอออันอันนี้เงาะบ้าน
มัน เนื้อมันเป็นประมาณไหนเนื้อมันร่อนไหมหรือว่า
เนื้อ เนื้อร่อนร่อนค่ะ
เออ
ไม่มีสายพันธุ์ไม่ใช่เงาะโรงเรียนไม่ใช่เงาะอะไรเลย
แต่เขาจะไม่แต่เขาจะไม่ไม่หวานฉ่ำเหมือนพวกง้อโรงเรียนอ่ะ
หวงที่เออ
อ๋อยอดแดงๆนี่คือลูกเนียง
ใช่
อันนั้นก็หมากเนาะ
เอามะขามมา
อยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงครับของกินมีทุกอย่าง โอ้นี่สายๆแล้วยังมีหมอกอยู่เลยเนี่ยข้างหลังเป็นภูเขา
ว่าร้อนแล้วเราจะรอดอะไร
รสชาติมันเป็นยังไงเอาแบบจริงๆนะ
อมเปรี้ยวอมหวาน
ไม่ไม่ต้อง อวยน้องรสชาติเป็นยังไง
อืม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  ชอบแบบนี้แหละอมเปรี้ยวอมหวาน
เดี๋ยวโอ้เนี่ยเขาอยากนะให้เขายัง
กินได้เหรอ
กินทุกอย่าง
โอ้ย
โอ้ย
เล็บปะยาวมากเลยอืม
กรอบอะไรขนาดนั้นล่ะ
ในสมัยก่อนสะพานแห่งนี้ยังไม่มีนะครับ ชาวบ้านได้ทำสะพานไม้ขึ้นมาใช้กันเอง ซึ่งเวลาหน้าน้ำน้ำหลากมากเยอะๆ ชาวบ้านที่ต้องเดินทางสัญจรไปมาหาสู่กัน เด็กน้อยที่ต้องไปเรียนหนังสือ คนเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องไปหาหมอ สินค้าเกษตรที่ต้องเดินทางไปค้าขาย ก็มีความลำบากในการที่จะขนส่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ทางอบต.ถึงได้ทำสะพานแห่งนี้ขึ้นมาครับ
โหน้ำแรงมากครับ นี่ถ้าแบบ ลอยตัวปุ๊บนี่ไหลตามกระแสน้ำ
ไปนู่นเลย
ข้ามไปไม่ได้แน่นอน
แล้วก็ต้องหาที่ขึ้นคือกลับมาไม่ได้แล้วทางนี้
ใช่มาไม่ได้ อ่ามนุษย์เนี่ยเขาเห็นใบไม้ ร่วงลงมาแบบนี้ แล้วมันก็ลอยไป ลอยไป
อืม
ไม่จม
อืม
เขาก็เลยคิดว่าเขาจะเอา อะไรที่มันใหญ่กว่านี้ มาให้มันลอยแบบนี้แล้วเขาจะได้นั่งลงไปได้
อืม
อ่า ก็เลยเป็นที่มาของการทำเรือ
ทำเรือ
ใช่ สร้างเรือขึ้นมา
อ๋อ
ด้วยลำต้นของต้นไม้
อ๋อเอาธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรามามา
ใช่ แรกๆก็ขี่ไปบน ลำต้นของต้นไม้ก่อน ขาก็ยังเปียกอยู่
อ๋อ
ตอนตอนหลังก็เลยลองขุดออกแล้วก็ลงไปนั่งได้นี่
อืม
ที่มาของการทำเรือ
ทำเรือ
ใช่ครับ กระแสน้ำเชี่ยวมาก
อืม
จากไหลเอื่อยๆมาจากทางนู้น
อืม
ล่องลงมาล่องลงมาปุ๊บเกิดแรงจี
อืม
ที่รุนแรงกลายเป็นแก่ง ที่กระแสน้ำเชี่ยว
เออเนี่ย
ถ้าเราเดินไปตรงนี้ดูเหมือนง่ายแต่เราก็จะโดนน้ำมันซัดลงไปตกแก่ง
เออ เออ ครับลงไปเรื่อยๆโอ้แล้วถลายไปเรื่อย
มาเราก็ จะเกิดอันตรายได้
ๆเออเพราะฉะนั้นถ้าจะเดินข้าม
ที่ถูกต้องก็คือเราต้องเดินเป็นกระแสโค้งเส้นโค้ง
อ๋อ
ออกอ้อมไปทางนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวกระแสน้ำมันจะค่อยๆพัดเรามาถึงทางขึ้นฝั่งพอดี
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้จะขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ให้เห็นภาพ อ่า จะบอกว่ามวล ก็ให้หันหน้ากล้องไปหาตัวเอง อ่า นี่คือมวล อันนี้คือน้ำ
น้ำ
อ่า มวลน้ำมหาศาล
โอ้
อ่า มันมีที่มาที่ไปนะครับนักเรียน
ครับ กินไม่อยู่ในท้อง เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเออสุดยอด เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เจอกูสมบัติครับ
อ่ะ อืม
พระสมเด็จ อันนี้วัดสมเด็จวัดเสน่ห์พ่อง ลงอักขระไว้
อืม
แต่เห็นที่ศรัทธาองค์นี้ก็
ศรัทธาจริงๆ
สักร้อยห้าสิบล้านเนี่ยหยวนหยวน กันเอง
กันเองใช่ไหม
ถ้าเป็นคนอื่นนี่ผมไม่ให้นะ ผมไม่ได้คนเห็นแก่เงินนะ
ดูหน้าผมไหมเนี่ยร้อยห้าสิบล้าน
ถ้าพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีคนติดต่อผมมาแล้ว
เหรอดูนะ
จะให้ผมสามร้อยล้าน
นะ
แต่กี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
สงสัยไปเตรียมเงินแล้วล่ะ
เออโอ้ยเขาเขารวยใช่ไหม
ใช่เขารวยมากเขาเป็นลูกเสีย
อืม โอ
เขาไม่ได้ทำงานหากินอะไร
้
แต่วันๆรีดไถประชาชน
มาแล้วครับ นั่นเสียเสียพันล้านเหรอ
ใช่
อาจารย์เสียพันล้านใช่ไหมนะ เสียคิมเสียคิม เอามาเลยมาเลย โอ้โหฝีมือ
ใช่ป่ะคราวนี้อีคิมดำน้ำกางเกงหลุด น้ำไหลแรงมาก
มาเลยมาเลย เมื่อเช้านี้น้องการตานะครับเราให้ฟังว่าที่นี่คือ สนิงพุ่งภาษาไทยก็เสน่ห์พ่องแต่ภาษา กะเหรี่ยงคือสนิงพุ่ง ถามว่าสนิงพุ่งนี่คือ มีที่มาได้ยังไง เขาเล่าให้ฟังว่า จุดเนี้ยสนิงพุ่งเนี่ย เป็นท่าแพ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะ ทำแพมาแต่ละเขาแต่ละดอยเนี่ยแล้วก็ล่องมาตามแม่น้ำที่นี่ของที่จะมาทำบุญ ใส่แพมาก็จะล่องมารวมตัวกันที่นี่ แล้วก็จะนำ ของที่จะทำบุญเนี่ย เอามาที่จะทำบุญมาทำบุญที่วัดนี้วัดที่นี่คือวัดเสน่ห์พ่องแต่ภาษากะเหรี่ยงเขาว่าสนิงพุ่งไม่รู้เหตุผลกลใดถึงถึง เพี้ยนได้ขนาดนี้ <laughs> จากสนิงพุ่งเป็นเสน่ห์พ่อง
สนิงพุ่งสนิงพุ่งสนิงสนิงพ่องสนิงพ่องสเน่พ่องอ๋อสเน่พ่อง
อาจ สนิงพุ่งเสน่ห์พ่อง
ในอดีตที่ไทยกับพม่ายังรบราฆ่าฟันกันอยู่ มีหลักฐานว่าที่นี่เป็นเมืองสำคัญ คือเป็นหัวเมืองฝั่งตะวันตก ในสมัยรัชกาลที่สาม ได้ให้พระแก้วมรกตมาประดิษฐานอยู่ที่นี่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารหาญที่ต่อสู้รบกับชาวพม่า ซึ่งทุกวันนี้ยังประดิษฐานอยู่ณศาลาแห่งนี้
สนิ่งแปลว่าท่า
ถ้าใช่
พุ่งแปลว่าแพ
ใช่ เหมือนเหมือนคนเสน่ห์พ่องเนี่ย
ก็เป็น
คนเสน่ห์พ่องเนี่ย เรียกกรุงเทพนะครับ เขาเรียกว่าสันนิ่งไพ
อืม สนิ่งไพ
ใช่
ท่า
ท่ามะกอก
ท่ามะกอกไพคือมะกอก
มะกอก
ไปเที่ยวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วก็กลับสนิ่งไพรกัน ก่อนอื่นก็เก็บเต็นท์เก็บของให้เรียบร้อยกันก่อน
เสร็จจากการเที่ยวแล้วทีนี้เราก็จะมาล้างรถเพื่อที่จะกลับกรุงเทพกัน
ลำธารแห่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับชาวบ้านชาวช่องในบริเวณนี้ ที่เห็นเห็นถึงเวลาเช้าเวลาเย็นชาวบ้านก็จะมาอาบน้ำอาบท่ากันที่นี่ และก็จะเห็นชาวบ้านได้นำรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มาล้างกันที่นี่เหมือนกัน เราก็เหมือนกันครับ ขอขอบคุณลำธารแห่งนี้ด้วยครับ
เสร็จไปแล้วครับหนึ่งคันไม่เยี่ยมเลยไม่เยี่ยม
ก่อนกลับกรุงเทพเราก็ได้แวะที่โรงเรียนเสน่ห์พ่อมที่ติดอยู่กับวัด ก็นำขนมมาแจกเด็กๆกันครับ
อ้าวแบ่งๆเพื่อนกินบ้างนะใครที่ได้นะ